สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน เช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 12 มิถุนายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 กับ 1 0 กับ 3 นะคะ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 6 8 8 นะ 1 0 1 1 1 3 1 6 1 8 4 8 8 8 1 5 0 8 1 3 8 0 หรือจะ130 ก็ได้นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนนะ ต่อไปบ่าย 1 กับ 4 2 กับ 5 นะคะ 1 0 1 1 1 2 1 5 1 4 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 4 4 5 4 7 4 9 เนาะ2 4 7 7 5 1 2 4 5 1 1 2 จับคู่ก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 1 2 2 1 4 5 5 4 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนอะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ อย่าลืมเราเน้น 1 1 กับ 4 3 กับ 8 เด้อทุกแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะเฮงๆปังๆนะ สวัสดีค่ะ